อืม ข้อข้ออันนี้นี่พุทธคุณสูง
ครับพุทธคุณ นี่แกว่งแบบแกว่งแบบว่าใจ แล้วแล้วแล้วแอน เอ่อ รัศมีเบอร์เท่ากันนะ
ไหน
ถ้าจะเอียงซ้ายเอียงขวาเป็นเรื่องท่านะ
แล้วแต่ไงมันตั้งสามองค์อ่ะ
ถ้าเกิดปีพระพระพระเป็นเป็นนะมันนั่งนี่ไหนจะพึ่งแกว่งมา หรือจิ้มกันหรอ สังฆคุณสูงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย
แยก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 ดูเนี่ย เอาสังฆคุณสูงเหรอ โอ้
ประคำนะ
คำนี้ออกเมตตามหานิยม ซ้าย
เอาเวียนขวา
ประคำนะ
พระคำมีมา
ไม่ออก อ่าไม่ออกอ่าอิทธิฤทธิ์ด้วยเพราะว่าแกว่งตรง
เอ้าโอ้โหนี่ของแกว่ง
ก็บอกไงก็มีหลายอย่างไง
แบบนี้ด้วย
อ่า
ประคำนะ
อันนี้อันนี้ผมจับจับไว้มาฮือมือเองแกว่งนะ
คือใครเขาใครเขาไงประคำหลงตาคือไง โอ้ประคำนะประคำอย่างเดียว
มีพลัง